ครับกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับกับช่วง Open Box นะครับเราทั้งสองคนจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์ทีทีให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันครับก๊อฟ
ครับผมวันนี้นะครับกระแสโน้ตบุ๊กเนี่ยมีการเปิดตัวใหม่หลายรุ่น
ใช่เลย
ซึ่งมีรุ่นหนึ่งทาง Lenovo เนี่ยที่มีกระแสแรงมาก
ครับ
ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่กำลังน่าสนใจในตอนนี้เลย เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาน่าสนใจเพราะอะไรกับตัวนี้เลยครับ
อือหือ
Lenovo Yoga ห้าศูนย์ศูนย์ ครับ นี่ครับ
โหสวยมากเลย
เป็นไงครับ
<laughs> คีย์บอร์ดไปไหนเนี่ย
อ่ะคีย์บอร์ดอยู่นี่ครับ นี
โอ้มันพับได้อย่างนี้เลยเหรอครับ
่ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจ ก่อนอื่นไปดูสเปคก่อนดีกว่าครับเป็นไงครับ เมื่อกี้ดูสเปคนะครับบก
ใช่ครับ
เรียกว่ามี fifth gen เลยนะ
ใช่แล้ว
นะแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องมาพร้อมกับ NVIDIA GeForce เก้าสี่ศูนย์ เลย
โอ้โห
มาพร้อมกับ Memory สองกิก ซึ่งที่บอกว่าแรงกระแสเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามองว่าตัวนี้ เก้าสี่ศูนย์ แล้วไง
ครับ
ก็เลยอยากจะรู้ว่าความแรงหรือประสิทธิภาพเป็นยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็มาดูในเรื่องของประสิทธิภาพเขาสักดีกว่าว่าการทดสอบแล้วมันมีประสิทธิภาพขนาดไหนกันดีกว่าครับ ไปดูเลยครับ ในส่วนของ performance test นะครับ แปดจุดศูนย์ นะครับ ได้คะแนนถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คะแนน
อือหือ
ก็อยู่ในจัดเป็นอยู่ระดับกลางนะครับ ก็มาพร้อมกับอย่างนึงก็คือในส่วนของ ทรี ดี Mark ที่เวลาเราเล่นเกมอยู่แล้วน่ะ
ครับ
ก็ทดสอบอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสาม คะแนน
แจ๋วมากครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊กระดับกลางสำหรับคนที่ต้องการเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงในงานตัดต่อได้นะครับ
อืม
แต่เน้นเกมที่เป็นเกมออนไลน์นะครับ แต่เสน่ห์ที่ตัวนี้ที่มีความไฮไลท์ของมันก็คือจุดเด่นของคุณสมบัติก็คือในเรื่องของการปรับนี่
อืม ครับ อ๋อที่เมื่อกี้นี้
อ่า
ทำเป็นแบบไอ้นั่นโอ้โหนี่มันเป็นเต็นท์ได้นี่
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นเต็นท์เลยเต็นท์โหมด
อ่าหรือ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้ฮะเป็น tablet mode
ครับเป็นแท็บเล็ตด้วย
อ่านะครับ
พับได้เลย
ซึ่งพอไปเป็นแท็บเล็ตปุ๊บเนี่ยหน้าจอตัวนี้เป็น
ครับ
multi-touch ด้วยนะครับให้ความบันเทิงได้ด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือพอเป็นปุ๊บเป็นไงฮะคีย์บอร์ดกดไม่ติดอ่าเนี่ยฮะเวลาเราใช้คีย์บอร์ดกดไม่ติด
อ้อ อ้อเหรอครับ
นะครับตัวนี้เป็นข้อดีของเขาแล้วก็อย่างนึงก็คือเรื่องของเราจะดูปุ่มฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้
ครับ
นะครับ และปุ่มการใช้งานเนี่ยลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับตรงนี้ออกแบบมาเหมือนเป็นแท็บเล็ตเลย
อือหือ อ่า
นะครับทำให้งานใช้งานง่ายนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ใช้ได้มากเลย
ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ให้
ครับ
มี เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วยนะครับ มีในส่วนของ LAN port นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมครบเลยแต่ตัวนี้ไม่ได้มีแค่แค่นี้นะฮะ
ครับ อ่ายังมีอีกเหรอฟีเจอร์สุดยอด
ยังมีอีกนะครับในส่วนของฟีเจอร์ก็คือในเรื่องของตัว ระบบเสียงครับ
ครับเป็นไงบ้าง
ต้องบอกว่าระบบเสียงตัวนี้เป็นแบบ Dolby
Dolby เปล่า
Dolby เลยครับ
อื ม
Home Theater
Home Theater
ใช่ครับทำให้คุณภาพเสียงเนี่ยสมจริงนะครับแล้วก็
ครับ โอ้โหกังวานเลย
ให้อรรถรสได้ดีมากนะครับ
ใช่ในการฟัง
ก็เรียกว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ให้ Entertainment
ฮะ
เมื่อกี้เราบอกแล้วเรามี Multi-Touch นะครับมี Home Theater ถูกไหมฮะ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะครับ ระบบเสียงแล้ว นอกจากนั้นในตัวของวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นโลหะใช่ไหม
ครับ อืม
นะทำให้ความแข็งแรงทนทาน
ใช่ครับ
นะครับทำให้เหมาะกับการใช้งานได้หลากหลายในส่วนของการรองรับ
อืม ครับผม
ครับ ก็นี่คือเสน่ห์ของตัวนี้ทำให้ Lenovo Yoga ห้าศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นตัวโน้ตบุ๊กที่น่าจับตามองสำหรับตัวหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการหาโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบเรียก convertible ได้
อืม
พับหน้าจอได้ สามร้อยหกสิบ องศา
เป็นแท็บเล็ตก็ได้นะ
อืมนะครับโน้ตบุ๊กเรียกสารพัดประโยชน์เลย
ใช่มาพร้อมกับระบบ Dolby ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเสียงกังวาน นะครับถ้าเกิดข้อมูลติดต่อเนี่ยติดต่อที่ไหนเอ่ย
เข้าไปที่เว็บไซต์ lenovo dot com นะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ ครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับทางก๊อฟที่มาแนะนำนะครับให้กับพวกเราได้ชมกันสำหรับอุปกรณ์ดีๆนะครับแล้วก็คือทั้งหมดของรายการ
ครับผม
At Inbox นะครับที่เรานำเสนอข่าวสารทางด้าน ไอ ที แอปพลิเคชันเด็ดๆนะครับรวมทั้งอุปกรณ์โดนๆอย่างเช่นตัวนี้นะครับมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันถ้าเกิดท่านใดมีข้อมูลคำแนะนำคำติชมสามารถที่จะติดต่อได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้ครับ
ครับผมและอย่าลืมติดตามชมพวกเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาเดิมครับ สามทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วพวกเราสองคนพร้อมทีมงานนะครับขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ